เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการทำลาบผักรวมปรับสมดุลเพื่อสุขภาพกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีดังนี้ค่ะ ผักกาดขาว ถั่วฝักแบน แครอท หอมหัวใหญ่ ผักชีหอม ดอกเกลือ ข้าวคั่ว และมะนาวค่ะ สำหรับพี่น้องที่รับประทานเผ็ด สามารถที่จะใส่พริกป่นเข้ามาเพิ่มได้ค่ะ และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดผักของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำทุกอย่างมาหั่นซอยให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ จะทำให้เครื่องปรุงสามารถเข้าไปได้อย่างดีนะคะ ถั่วฝักแบนนี้มีฤทธิ์ร้อนนะคะ ส่วนผักกาดขาวมีฤทธิ์เย็นค่ะ เอามาหั่นก้านแข็งๆออกนะคะ จากนั้นก็พับนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนกันค่ะ จะทำให้เข้ากับเครื่องปรุงได้เป็นอย่างดีค่ะ เราก็หั่นผักของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อนะคะ ต้มน้ำด้วยไฟปานกลางประมาณนี้นะคะ รอให้เดือด แล้วก็เอาผักของเราลงไปลวกให้สุกพอประมาณค่ะ พอผักของเราสุกแล้วนะคะ เราก็เอามาตักออกนะคะ เอาใส่ชามนะคะ รอที่จะปรุงเครื่องปรุงค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เครื่องปรุงของเราทั้งหมดลงไปนะคะ จากนั้นก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ลองชิมรสดูนะคะ ให้พอดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบผักสุขภาพของเรานะคะ ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะ สำหรับวันนี้ขอแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ